Hi guys STYLE'DIA สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับสไตล์เดียเช่นเคยแล้วนะคะ วันนี้นะคะสไตล์เดียก็ comeback แล้วจ้าแม่อะก่อนอื่นนะคะ ใครนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ตอนนี้ก็สไตล์เดียนะคะ ฝากให้ทุกคนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะคะ เพื่อไม่ให้สไตล์เดียนะคะน้อยเนื้อต่ำใจที่แบบ หัดทำ YouTube มาแบบไม่เสียกำลังใจนะคะ ทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากสไตล์เดียด้วยนะคะ ทุกคน ถ้าพร้อมแล้ว let's go Oh my god นี่นะคะทุกคนเป็นเขาเรียกว่าสบู่สครับนะคะ ในตำนานก็คือเป็นสบู่พิชชี่นะคะ ทุกคนแต่ก่อนนะคะ มันจะเป็นแบบสีใครที่เคยใช้นะคะ จะรู้ว่าสีแต่ก่อนมันจะเป็นสีออกน้ำตาลนะคะ กล่องมานะคะ ทุกคน ราคานะคะ1ก้อนประมาณ39 บาทนะคะ ทุกคนเรา ตอนแรกเราซื้อมาขายนะคะ แต่ว่าเราขายไม่ได้ก็โควิดเนาะก็เลยแบบซื้อมาใช้เองอะไรเงี้ยก็ไม่ได้อะไรนะคะ ก็ถือว่าก็คุ้มนะคะใน ซื้อมาใน rate ตัวแทนนะคะ ทุกคนก็ละ39 บาท <coughs> อยากจะบอกว่านะคะว่าน้องนะคะ สามารถใช้ทั้งหน้าทั้งกายทั้งขาทั้งทุกอย่างได้ใช้ได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่เราจะใช้ได้ตรงไหนนะคะ ทุกคนแล้วแต่เราจะใช้แบบ เราสะดวกตรงไหนเราใช้ไปเลยขัดไปเลยขัดแบบยั่วๆนะคะ ทุกคนหลายคนอาจจะงงว่าทำไมเราไม่ขัดผิวขัดขาอะไรอย่างงี้นะคะ ทุกคนคือเรารู้สึกว่าผิวอะไรเงี้ย ผิวสีแทนนะคะ เรารู้สึกว่ามันก็โอเคนะสวยมันสวยในแบบทุกคนไม่จำเป็นต้องแบบผิวขาวนะคะ ทุกคนไม่จำเป็นต้องผิวใสถึงจะสวยนะคะ ทุกคนก็แปลกไม่รู้ว่าทำไมคนไทยต้องแบบว่าเออฉันต้องผิวขาวนะฉันต้องผิวแบบขาวมีออร่านะทุกคนไม่จำเป็นค่ะทุกคนทุกคนสามารถแบบสวยในสิ่งตัวเองเป็นนะคะ ทุกคนก็คือทุกสีผิวนะคะ ทุกอย่างทุกสัญชาติต่างๆนะคะ ทุกคนสวยในแบบตัวเองเป็นนะคะ ทุกคนไม่จำเป็นน้อยเนื้อต่ำใจที่แบบ เราไม่ขาวใช่ว่าจะสวยไม่ได้ เราไม่ดูดีใช่ว่าจะสวยไม่ได้นะคะ ทุกคนทุกคนมีความสวยในเข้าเรื่องเลยละกันไม่พูดมากทั้งปีนะคะ ทุกคน เราจะแกะข้างในให้ดูนะคะ ทุกคน ข้างในนะคะ ทุกคนก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่จะมีเขาเรียกว่า ซีลหรอเขาเรียกไม่รู้เขาเรียกไม่ถูกค่ะทุกคนเห็นไหม เนี่ยพิชชี่นะคะเนี่ยปั๊มพิชชี่โดก๊อปกันไม่ได้นะพิชชี่ก็คือพิชชี่นะคะ ทุกคน เราจะแกะให้ดูนะคะ แล้วก็ไปใช้ด้วย แกะดูเลยเนาะ เห็นไหม นะคะ ทุกคนพอเราแกะออกมานะคะอุ้ยนอน เหมือนบราวนี่มากทุกคนดู มันเบาดีมาก อุ้ยน่าอีสเดอร์บ้าบาบบ้าบาบเด้อบ้าบาบเด้อ น่าอีสมากนะคะทุกคนก็แบบ ยังแอบตกใจที่แบบ มันเป็นสี่เหลี่ยมอะทุกคนดูดิไม่น่ากินตรงไหนเอาปากกามาวงสรุปวงทุกตรงน่ากินมากจริงไม่ได้อวยนะคะทุกคนก็สำหรับใครนะคะที่ต้องการสั่งซื้อนะคะสามารถเข้ามาไลน์แอดตรงนี้ได้นะคะทุกคนไปไลน์แอดของเรานะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการสั่งซื้อแต่ค่าสำหรับใครที่แบบ อาจจะสะดวกใกล้บ้านหรือว่านัดรับนะคะก็สามารถตรงนั้นได้นะคะทุกคนนี่ ความกลิ่นความเอยความใจนะคะดูแบบ มันละมุนนะทุกคนดู ถ้ากินได้กินไปแล้วนะเนี่ย ความหอมเขาคือแบบ มันเป็นกลิ่นกับแบบเข้าใจว่ากลิ่นกาแฟอ่อนๆไหมทุกคนนั่นแหละมันแบบเป็นกลิ่นกาแฟแล้วแบบ มีความเหมือน เราคิดไปเองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะทุกคนมันแบบมีกลิ่นนมด้วยทุกคนมันหอมอะแบบ เข้าใจว่าหอมกาแฟอ่อนป่ะ นะคะทุกคนก็คือเขาจะแถมถุงตีฟองมาทุกๆ10ก้อนนะคะสำหรับใครนะคะที่เปิดบิลนะคะเขาจะแถมเป็นถุงตีฟองนะคะทุกคนนี่ตีฟองนะคะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ ซื้อใน10ก้อนหรือเปิดบิลนะคะทุกคนนี่เขาแถมมาให้1อันนะคะจะบอกว่าคือลดมากเนาะ ดูก็รู้ว่าพร้อมที่จะไปอาบน้ำแต่พร้อมแล้ว let's go โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราเข้าแบบห้องน้ำแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนอาจจะแบบโป๊นิดนึงแต่ว่า ไม่โป๊เลยขนาดนั้นนะคะทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้เห็นตรงข้างล่างนะคะทุกคนโอเคไม่พูดเยอะนะคะทุกคนก็พูดเยอะมากๆแล้วแหละ เราก็ทำการเก็บผมนะคะวันนี้เนื่องจากเราจะไม่สระผมนะคะเพราะเราสระไปแล้วเมื่อเช้าจะทำให้แบบ เป็นไข้นี่ก็ ทำการเก็บผมนะคะทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็นกระจกนะคะ พอเก็บแล้วก็จะได้ประมาณนี้เนาะนี่ ยั่วๆจ้านี่ แล้วก็เก็บไป คือมันเป็น original ตรงที่แบบเห็นไหมทุกคนในความที่แบบสบู่เชียทุกคนนี่เราใช้นะคะทุกคนยังไม่หมดก้อนนะคะก็เก็บให้ดูแล้วนะคะ ทำการแล้วก่อนนะคะก็จะลงสบู่ค่ะ Oh this is so cute เข้าใจคำว่า original coffee ป่ะแบบกินกาแฟแบบตีฟุ้งขึ้นมาเลยค่ะทุกคน ทำแบบนี้นะคะทุกคนนี่เอ้ยได้เห็นลมนุ่มเนาะไม่เอาไม่เอา แล้วก็ถูนะคะ ปกติอะถ้าสบู่มันนะไม่ดีจริงนะคะทุกคน นี่ดู ถ้าไม่ดีจริงมันแบบ ฟองไม่อะไรขนาดนี้นะคะทุกคนนี่ ละมุนเวอร์ละมุนแบบละมุนหน้าละมุนลิ้นเวอร์ ตลกตัวเองอะนะคะทุกคนนี่ก็เป็นฟองแบบ นุ่มๆเหมือน เนี่ยทุกคนดูดูใกล้ๆเห็นไหม ทุกคนเคยกินขนมเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอะที่เป็น เดี๋ยวคิดก่อน ที่เป็น ใช่ไอติมนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นตรงนี้นะคะทุกคนเป็นไอติมตักที่แบบ เหมือนเขาเรียกว่าเม็ดโกโก้แล้วแบบที่มันผสมกับอันนั้นอะ เป็นสีน้ำตาลที่มันแบบอยู่ในร้านไอติมเอ้ยไม่ใช่สิอยู่ในร้านพวกหมูกระทะชาบูที่มันจะมีแบบตอนตกอาหารกินเสร็จแล้วนะคะทุกคนพูดไม่ถูกอะ ทุกคนมันแบบเห็นไหมเหมือนอะเหมือนไอติมอะทุกคนแบบ เหมือนไอติมที่มันละลายแล้วอะ โอ้ แล้วก็ทำถูวนๆลงไปบนใบหน้านะคะทุกคน อยากจะบอกอย่างหนึ่งคือ ความรู้สึกที่เราใช้มาสบู่พิชชี่นะคะในการล้างหน้าตัวนี้นะคะทุกคนคือ ปกติรอยทรงรอยสิวของเรานะคะทุกคนจะบอกว่าเยอะมากนะคะทุกคน คือมันดีตรงที่แบบ อันนี้เราเปลี่ยนแปลงจริงนะคะทุกคนจะขึ้นให้ดูนะคะว่าตอนที่เรายังไม่ได้ใช้เลยนะคะมันแบบสิวตรงใต้โครงใต้คางตรงนี้เยอะมากดู ตรงนี้เริ่มหายละ เหลือแต่รอยสิวนะคะทุกคนแล้วก็ขัดวนๆถูไปเลยนะคะทุกคนนี่ เดี๋ยวหาว่าตอแหลประชาชนไม่ใช้ไม่จริงนะคะทุกคนเราใช้จริงๆนะแบบไม่ได้ตอแหลนะว่าฉันก็ใช้จริงเด้อแม่พี่น้องแบบก็ไม่ได้แบบพูดแบบไปเรื่อยเปื่อยแบบโม้มวยอะไรของเขาไปนะคะว่าใช้แบบยังไงอะแบบ อวยแบรนด์เขาแต่ว่าตัวเองไม่ใช้ก็ไม่ได้ปะก็มันก็ไม่ใช่แนวเด้อแม่ดู ว่าไม่ได้นะ เห็นไหม ความแบบฟองเขานะคะทุกคนก็บอกว่า สำหรับใครนะคะที่มีแบบถุงตีฟองหรือว่าแบบ <coughs> เขาเรียกว่า ถุงตีฟองสบู่ที่อาบน้ำค่ะทุกคนสามารถเอามาตีสบู่ได้นะคะทุกคนบอกว่า นั่นแหละเอามาใช้ดูนะคะทุกคนบอกว่าสบู่เนื้อของน้องนะคะมันแบบมันนุ่มมากทุกคนนั่นแหละคือแบบ คือความเก๋ความแบบความปังมันไปรุเย่นะน้องนะคือแบบ มันสามารถได้ใช้ทั้งสองนะคะทุกคนอยากขาวอยากใสตรงไหนนะคะก็ ใช้ไปเลยแต่ว่าสำหรับเรานะคะเราอยากให้สิวมันยุบเนาะแบบทำความสะอาดหน้าอะไรให้มันดูดีกว่าเดิมนะคะทุกคนนี่ อยากจะบอกอย่างนึงคือสามารถสครับปากได้นี่อ่ะไม่เชื่อดู สครับปาก มันบอกว่า แบบจืดๆ ดู สครับหมก อันนี้สิวเพิ่งขึ้นนะคะ ปกติสิวเยอะกว่านี้ สิวมันใหญ่ด้วยแต่อันนี้ไม่เป็นไรนะคะมันก็ช่วยลดหลายอย่างนะคะทุกคน จะหาว่าอวยอย่างเดียวไม่ได้ค่าสปอนเซอร์แต่ว่า มันอยากออกคลิปนะคะ ว่าแบบใช้สบู่อะไรอ่ะทำไมสิวยุบใช้อะไรทำไมหน้าดีขึ้นใช้อะไรทำไมแบบหน้าคือเปล่งปลั่งเหมือนอะไร นี่ หน้าฉ่ำมากเลยเห็นเปล่า อาบน้ำไปในตัวอาบน้ำโชว์ไปเลย ก็โชว์กีไปเลยสิคะ ก็โชว์ไปเลยสิคะ นั่นน้องนะ ทุกคนอาจจะงงว่าอันนี้คืออะไรนะคะทุกคนอันนี้เป็นเสาเขาเรียกว่า เสาเทียง <laughs> ไม่ใช่นะคะทุกคนอยากหยอกเนาะเบอร์บี้ EP หน้ารีวิวอะไรเดียวรีวิว student อะไรเดียว ลืมบอกว่า EP นะคะก็เป็น EP ที่จำไม่ได้เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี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 ้ จำไม่ได้นะคะอุ้ยทุกคนดูดิ นี่กล้องสดนะ กล้องสด ดู ปกติเราขัดนานกว่านี้นะคะทุกคน เดาไม่เชื่อ ถ้ามีเพลงแบบแดนเซอร์เดนใจ เนาะ เราจับนานกว่านี้เด้อโอ้ ดู นะคะ นะคะ ไปตามกันได้ ถ้าไม่รู้ว่าแบบหาที่ไหนไม่เจอก็ไลน์แอด ตรงนี้ ทุกคนแบบงงทำไมพี่สไตล์เดียไม่ลงคลิปสักทีคะพี่สไตล์เดียทำไมลงคลิปนานจังคะทำไมพี่สไตล์เดียไม่ลงคลิปสักทีทำไมพี่สไตล์เดียแบบนานจังช้าจังอย่างวันนี้ก็คือ มันอะไรหลายอย่างนะคะทุกคนหลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ2 เดือนเต็มๆ